มาลุยกันต่อเลยครับ กับ Seoul Ghost Story EP ที่ 2 เรื่องราวความสยองยังไม่จบลง ถ้าทุกคนพร้อมที่จะขนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ตอนที่ 6 ตู้ปริศนา หนังเปิดเรื่องมาก็พบกับหญิงสาว ที่กำลังเลือกดูสินค้าผ่านเว็บไซต์ และเธอก็บังเอิญเห็นว่า มีผู้ชายคนหนึ่ง ได้ประกาศให้ตู้เสื้อผ้าฟรีแถมยังจะออกค่าส่งให้อีกด้วย เมื่อเธอได้เห็นแบบนั้น เธอก็รีบติดต่อไปหาเขาทันที พอถึงตอนค่ำชายคนนั้นก็ได้นัดเธอไปที่บ้าน และเขาก็บอกว่า ให้เธอยืนรออยู่ข้างนอกเพราะถ้าเข้าไปข้างในมันจะดูไม่ดี แต่เธอก็บอกว่าไม่เป็นไร เธออยากดูตู้ของจริงซะมากกว่า นั่นจึงทำให้เขาอนุญาตให้เธอเข้าไปได้ และเมื่อเธอได้เห็น เธอก็ต้องแปลกใจเป็นอย่างมากเพราะสภาพของตู้มันดูใหม่ เหมือนไม่เคยผ่านการใช้งานมาก่อน เธอจึงถามย้ำให้แน่ใจ ว่าเขาจะให้ตู้ใบนี้กับเธอจริงๆหรอ ชายคนนั้นก็บอกว่าแน่นอน เพราะเขาไม่ได้ใช้แล้ว วันต่อมา รถขนส่งก็ได้มาที่บ้าน ซึ่งน้องชายของเธอก็บอกว่า เขาเคยเห็นตู้ใบนี้ ถูกประกาศขายในเว็บไซต์มือสอง และเมื่อ1 เดือนก่อน เขาเคยถามซื้อ แต่คนขายบอกว่ามีเจ้าของไปแล้ว พอถึงกลางดึก เหตุการณ์แปลกๆก็ได้เกิดขึ้น ในขณะที่เธอจะเข้านอน จู่ๆก็มีมือของผี ได้เอื้อมเข้ามาบีบคอของเธอ ในตอนนั้น เธอดิ้นกระวนกระวาย พยายามจะหนีออกมาให้ได้ แต่สุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้น มันก็เป็นแค่ความฝัน วันต่อมา เธอก็เล่าเรื่องนี้ให้กับน้องฟัง และเธอก็คิดว่า ฝันร้ายที่เธอเจอ อาจจะเกี่ยวข้องกับตู้ใบนั้นก็เป็นได้ น้องของเธอจึงแนะนำว่า ให้เอาถั่วแดงไปห้อยไว้ที่ตู้ เพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย เธอที่ได้ยินแบบนั้น ก็ลองทำตามนะครับ แต่ยังไม่ทันจะข้ามคืน ก็มีใครบางคน ได้มากระชากตัวของเธออย่างแรง ด้วยความสงสัย เธอจึงส่องไฟฉายดูรอบๆ และเธอก็เห็นว่าในตู้ มันมีเสียงตะกุกตะกัก เธอจึงพยายามตั้งสติ แล้วเดินเข้าไปดูไกลๆ ปรากฏว่าสิ่งที่เห็น มันก็ทำให้เธอตกใจเป็นอย่างมาก เพราะเธอเห็นว่าสิ่งนั้นมันไม่ใช่ผี แต่เป็นชายเจ้าของตู้ที่แอบตามเธอเข้ามา ใช่แล้วครับ ชายคนนี้เขาคือโรคจิต ชอบทำร้ายผู้หญิง ในตอนนั้น พวกเขาทั้งสองก็ต่อสู้กัน แต่ด้วยแรงผู้ชายที่มากกว่า เธอจึงไม่สามารถรับมือกับเขาได้ ตอนที่ 7 แต่งงานกับผี เปิดเรื่องมาก็พบกับซองแจฮุนหนุ่มหล่อที่กำลังให้สัมภาษณ์ก่อนจะเข้าทำงานกับบริษัทแห่งหนึ่ง พอสัมภาษณ์เสร็จเขาก็เล่าให้กับเพื่อนฟังว่า หัวหน้า HR ดูแปลกๆเธอถามกับเขาว่าเกิดวันไหน และเวลาเท่าไหร่ แถมเธอยังให้เขาเขียนชื่อเป็นภาษาจีนอีกด้วย เพื่อนจึงบอกว่าช่วงนี้มันแปลกจริงๆตั้งแต่ลูกสาวเจ้าของบริษัทตายไป หลายคนก็ลือกันว่า พวกเขานั้นเชื่อในคำพูดของแม่มด ซองแจหุนที่ได้ยินแบบนั้นก็อดขำไม่ได้ เพราะเขาไม่เชื่อว่าแม่มดจะมีอยู่จริง อย่างไงก็ตามวันนั้นก็มีข่าวดี ที่บอกว่าเขาผ่านการคัดเลือกให้เข้าทำงานในบริษัท ทางด้านรุ่นพี่ก็ได้แนะนำและพาเขาไปรายงานตัวกับเพื่อนร่วมงาน แต่ยังไม่ทันจะถึงไหน เขาก็ซุ่มซ่ามเปิดลิ้นชักบาดนิ้วตัวเอง หัวหน้า HR ที่ผ่านมาพอดีเธอก็รีบเข้ามาช่วย แล้วเธอก็ถามว่าตอนนี้เขายังว่างอยู่ใช่ไหม งั้นไม่เป็นไร เธอจะมอบหมายงานให้กับเขาเอง ซึ่งงานนั้นก็คือ ให้เขาไปค้นเอกสารบางอย่างที่อยู่ในห้องเก็บของ แต่บังเอิญเขาก็เห็นว่า มีเอกสารประวัติของเขาอยู่ในนั้นด้วย เขาก็แปลกใจอยู่นะครับว่ามันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แต่ยังไม่ทันจะถึงไหน หัวหน้า HR ก็เดินเข้ามา แล้วเธอก็ดึงเอกสารอันนั้นไป ด้วยความบังเอิญหรืออะไรก็ไม่ทราบในวันนั้นเพื่อนของเขาก็โทรมาบอกว่า ช่วงนี้หัวหน้า HR ดูผิดปกติให้นายระวังตัวไว้ด้วย พอถึงตอนค่ำซองแจหุนก็ทานอาหารอย่างอร็ดอร่อย โดยเขาไม่ทันสังเกตว่าที่ใต้โต๊ะ มันมีอาหารสำหรับคนตายได้ถูกวางอยู่ และในคืนวันนั้นซองแจหุนก็นอนไม่หลับเขากระวนกระวาย คล้ายกับมีบางอย่างเข้ามารบกวน จู่ๆเขาก็ตื่นขึ้นมา และเห็นว่าตรงข้างหน้า ไม่ใช่ห้องที่เขากำลังนอนอยู่แต่มันคือลานพิธีกรรม ที่ใช้ทำอะไรบางอย่าง แถมที่ใกล้ๆก็มีหัวหน้า HR ได้ยืนอยู่อีกด้วย หนังก็ทำให้เรารู้ว่า ซองแจหุนไม่ได้รับเลือกให้เข้ามาทำงานตั้งแต่แรกแต่เขาถูกเลือกให้เข้ามาแต่งงานกับผีต่างหาก และผีตนนั้นก็คือลูกสาวเจ้าของบริษัทที่ตายไปแล้วนั่นเอง ตอนที่ 8 หญิงสาวในกระจก เปิดเรื่องมาก็พบกับฮายอนจู พนักงานสาวที่ขายเครื่องสำอาง ตอนนี้เธอกำลังแนะนำผลิตภัณฑ์อันใหม่ให้กับลูกค้า แต่ดูเหมือนว่าลูกค้าจะไม่ชอบจึงได้ขอตัวกลับออกไป โดยความที่เธอปิดการขายไม่ได้เธอจึงโมโห โยนสินค้าทิ้งในถังขยะ เพื่อนร่วมงานจึงได้เตือนว่า ถ้าทำแบบนี้อาจจะโดนหัวหน้าไล่ออกก็เป็นได้ แต่ถึงจะพูดยังไง ฮายอนจูก็ไม่สนใจนะครับเธอบอกว่าที่มาทำงานคือเธอมาทำแก้เบื่อ เงินในบัญชีของเธอเยอะแยะเพราะมีสปอนเซอร์สนับสนุน แต่ในความจริงแล้วเธอหลอกตัวเองนะครับสปอนเซอร์ยังไม่มีเข้ามา แถมเธอยังอิจฉาริษยาคนอื่น ถึงขั้นไปคอมเมนต์คนที่ไม่รู้จักว่าเขาทำงานเป็นเกอรี่และหมั่นไส้คนไปทั่ว แต่หนังก็ทำให้เราเห็นว่าที่เธอเป็นแบบนี้เพราะมีอะไรบางอย่าง คอยกระซิบยุยงให้เธอทำตาม พอกลับมาที่บ้าน ฮายอนจูก็บอกกับแม่ ว่าเธออยากจะทุบหน้าใหม่ให้เหมือนอิงฟ้าไปเลย แต่แม่ของเธอก็ไม่สนับสนุนแม่บอกว่าถ้าอยากจะทำก็ให้หาเงินเอาเอง พอได้ยินแบบนั้นเธอก็โมโหเป็นอย่างมากที่แม่ไม่ตามใจ ด้วยความโกรธเธอจึงเก็บตัวอยู่แต่ในห้อง และจู่ๆเสียงกระซิบก็บอกว่า ให้เธอไปถ่ายรูปเพราะมีทางเดียวที่ทำให้เธอโด่งดัง และแน่นอน ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงเธอก็มักจะทำตามตลอดทั้งที่เธอไม่รู้ ว่าเสียงนั้นมาจากที่ไหน จู่ๆก็มีมือของผี ได้เอื้อมมาดึงที่ใบหน้าของเธอ แล้วเธอก็ล้มฟุบลงไปกับพื้น ฉากนี้เมื่อนางจะบอกให้เรารู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้น อาจจะเป็นจิตใจอันมืดดำ ที่ทำให้เธอเห็นภาพหลอน หรือบางทีอาจจะมีผีอยู่กับเธอจริงๆก็เป็นได้ เพราะรูปถ่ายอันสุดท้าย มันคือใบหน้าของเธอที่ตายไปแล้ว ตอนที่ 9 หุ่นผี เปิดเรื่องมาก็พบกับผู้ชายสองคน ที่ทำงานเกี่ยวกับห้องหุ่น โดยหัวหน้าก็บอกว่าเขามีเรื่องหลอนจะเล่าให้ฟัง หลายครั้งที่เขาทำงานเขารู้สึกว่าที่นี่มีบางอย่างแปลกๆลูกน้องจึงถามนะครับ ว่ามันแปลกตรงไหน หัวหน้าก็บอกว่า บางวันจำนวนหุ่นในห้องก็จะเกินทั้งที่เขานับดูตลอดเขาจึงคิดว่าอาจจะไม่ได้มีแค่หุ่นแต่มีสิ่งอื่นปะปนเข้ามาด้วย ในตอนนั้นหัวหน้ายังได้พูดถึงเรื่องราวประหลาด ที่เคยเกิดขึ้นในโลกอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่า มีคนเคยพบหุ่นบางตัวที่คล้ายกับมนุษย์ พูดยังไม่ทันจะขาดคำ พวกเขาก็ได้พบกับหุ่น ที่มีลักษณะแปลกๆหัวหน้าจึงได้ถามว่าหุ่นตัวนี้ได้มาจากร้านโยคะใช่ไหม แต่ลูกน้องก็บอกว่าไม่ใช่ เพราะถ้าโยคะแบบนี้มันไม่มี พอถึงตอนกลับบ้าน ลูกน้องก็ได้พบกับผู้ชายคนหนึ่ง ที่กำลังนั่งคุยอยู่กับหุ่น และหุ่นตัวนั้นก็สามารถขยับได้ ด้วยความกลัวเขาจึงรีบเดินหนี พอมาถึงบ้านเขาก็หาข้อมูลเกี่ยวกับหุ่นประหลาด และเขาก็บังเอิญไปเจอกับบทความ ที่มีกฎได้บอกว่า ถ้าเจอหุ่นตัวนี้ที่ไหน อย่าสบตามันเด็ดขาดให้เดินผ่านไปอย่างเป็นธรรมชาติ วันต่อมา เขากับหัวหน้าก็ได้ไปทำงานตามปกติ พวกเขาเช็คหุ่นก่อนจะนำไปเก็บเอาไว้ แต่จู่ๆหัวหน้าก็พบว่า มีหุ่นตัวหนึ่งมันได้หายไป หัวหน้าที่เห็นท่าว่าจะไม่ดี เขาจึงบอกให้รีบทำพอจะได้กลับบ้านเร็วๆ พอพูดจบหัวหน้าก็ไปเปิดประตูเพื่อจะเอาหุ่นไปเก็บแต่สิ่งที่ได้เห็นก็ทำให้เขาตกใจมากๆคือหุ่นโยคะตัวนั้น มันมาตั้งอยู่ตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ พอเลิกงานพวกเขาก็จะรีบกลับบ้านแต่ลูกน้องก็ดันเห็นว่า หุ่นที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตมันได้จ้องมาที่เขา เขาจึงรีบวิ่งหนีแต่หุ่นตัวนั้นก็ตามมาเหมือนเดิม ด้วยความกลัวเขาจึงผลักให้มันออกไปห่างๆจากนั้นเขาก็รีบวิ่งหนีออกมา แต่ดูเหมือนว่า มันจะไม่ทันแล้วนะครับ จู่ๆร่างกายของเขาก็เริ่มผิดปกติ แขนขาแข็งทื่อ ถ้าเดินไม่ใช่มนุษย์ มือก็เริ่มกลายเป็นเหมือนกับหุ่น และก็เห็นว่าตรงข้างหน้า มีผู้ชายคนนั้นกำลังยืนอยู่ เขาบอกว่าตอนนี้เขาเริ่มพอใจกับการที่จะได้หุ่นตัวใหม่แล้ว ตอนที่ 10 เกมนี้ตาย เปิดเรื่องมาก็พบกับวัยรุ่น3คน ที่เป็นนักเล่นเกมชิงเงินรางวัล ตอนนี้พวกเขาได้รับเชิญให้เข้าเล่นเกมที่บอกว่าเสมือนจริงที่สุด โดยมีเงิน10ล้านวอนเป็นรางวัลในครั้งนี้ พอได้รู้แบบนั้น พวกเขาก็ตอบตกลงทันที โดยไม่สังเกตเลยว่า มีป้ายตรงทางเข้าที่ประกาศตามหาคนหายถึง4ป้าย พอถึงตอนเริ่มเกม พวกเขาก็ไขปริศนาต่างๆ ซึ่งดูเหมือนมันจะง่าย อาจเป็นเพราะพวกเขาผ่านการเล่นมาเยอะ และในขณะทำภารกิจ จู่ๆหุ่นผีก็ได้หล่นลงมา พวกเขาก็บอกว่าที่นี่ทำได้สมจริงมากๆ ก็แน่นอนล่ะครับ เพราะอันนั้นมันคือของจริง แต่พวกเขายังไม่รู้ตัว ต่อมา ในขณะที่พวกเขาเข้าไปในห้อง จู่ๆก็มีกรงเหล็กได้หล่นลงมาครอบพวกเขาเอาไว้ และบนนั้นก็มีร่างของมนุษย์ที่ถูกแยกออกเป็นชิ้นๆ ตอนนี้พวกเขาก็รู้แล้วว่านี่ไม่ใช่เกมปกติทั่วไป เพื่อนคนที่รอดจึงบอกว่า ให้พวกเขารออยู่ที่นี่สักพัก เดี๋ยวจะออกไปหาอุปกรณ์เข้ามาช่วย แต่ในความจริงแล้ว เขาไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับ เขากะจะชิ่งหนี แล้วเอาเงิน10ล้านวอนไปคนเดียว แต่เขาก็ไม่รู้ว่าถึงจะเล่นเกมเก่งแค่ไหน หรือจะเห็นแก่ตัวก็ตาม สุดท้ายแล้ว เกมอันนี้ก็ไม่สามารถหนีรอดออกมาได้ และหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ หนังเรื่องนี้พล็อตเรื่องดูสนุก ความสยองของหนังก็พอใช้ได้ ติดอยู่อย่างเดียว คือเนื้อหาแต่ละตอนสั้นไปหน่อย จนทำให้หนังไปไม่สุดสักทาง เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และถ้าใครชอบฟังสปอยหนังผี ช่องของผมมีหนังผีมาสปอยเยอะเลยล่ะครับ เลือกชมกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ ผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ